ผมบอกเลยว่า29ใช้เยอะพี่
อ๋อ นี่ตอนนี้ก็จะเช่าบูชาชุดละพันนะครับ1,000มีทั้งหมด14พิมพ์ปี 2535
พี่ King Power อีกพี่ สามงาน
ปี2535นะครับโอ้สวย นี่แหละครับ เอา2ชุด
Power King Power น่าจะ 4-50 กล่องอ่ะใช้
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดังสามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพ
amulet24.com แหล่งรวมวัตถุมงคล พระเครื่อง พระเครื่องใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าบูชาออนไลน์ ด้วยขั้นตอนง่ายๆชำระเงินและรับบูชาได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมา วัดอิน อีกครั้งนะครับ มี FC ฝากให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ ก็เลย ถือโอกาส ถ่ายให้เพื่อนๆชมด้วยนะครับ เพราะว่าวัดอินผมก็มาบ่อยอยู่นะครับ FC ฝากเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ด้านนี้เป็นท้าวมหาเทพ ท้าวมหาพรหมนะครับ
ก็เรียบร้อยครับ ก็ขออนุโมทนาครับ
ผมมาวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับก็เลยคนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้ามาวัน เสาร์อาทิตย์อย่างนี้คนเยอะ ด้านนี้ก็จะมีวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับ วัตถุมงคลตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ
นึกว่าแจ้งไว้ไม่ได้แจ้งไว้
อ๋อเปล่าทีหลังต้องแจ้งเหรอคะก็นึกว่า
ไม่ถ้าแจ้งไว้ก็จะได้นิมนต์แล้วก็บอกเวลาไว้ไง
อ๋อเหรอฮะอ๋อนึกว่าองค์เดียวก็นึกว่า
มันไม่ใช่องค์เดียวมันก็ได้อยู่มันมีใครเปิด
เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ จะไปเช่าบูชาให้ FC นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคล เหมือนกันนะครับมีหลายที่หลายจุดนะครับ นี่น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่ที่ตอนนั้นที่ผมมา มีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า โอ้นี่พระกิ่ง ราคา 3,000 นะนี่ พระกิ่ง แล้วก็มี เจ้าสัวสมเด็จโต เจ้าสัวสมเด็จโต
เดี๋ยวไปฐานกลับไปที่ด้านข้างองค์ใหญ่
เจ้าสัวสมเด็จโตราคาเท่าไหร่หรอ
ครับมี300 260 360มันแล้วแต่เนื้อ
อ๋อราคาประมาณ300ถึง 200 นะครับ
300 500
แล้วแต่เนื้อครับ
2,000 นี่ก็นะขออนุโมทนา
นี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับนี่ครับ
ในกุศลศรัทธาของคณะเจ้าภาพ
ก็มีสมเด็จนะครับนี่ 150นะครับ
ที่ได้ร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็ 349นะครับ
ถวายผ้าผืนใหญ่ ห่มถวายให้กับพระศรีอริยเมตไตรองค์หลวงพ่อโตนะ
159 นี่159นะครับ แล้วก็ โอ้นี้สวย เป็นพระกิ่งนะครับ 5,000 แล้วก็มี 4,000 นั้น600 800สมเด็จนี้ 3,300 นะครับ นี่ชุดนี้ 3,500 นะครับน่าจะได้ทั้งชุดนะครับ แล้วก็ปี 21 1,500 นะครับ
เราก็ร่วมบริจาคร่วมทำบุญ
หลวงปู่เผา
500 บาท
หลวงปู่เผาใช่หรือเปล่า
ที่จะได้อธิษฐานอัญเชิญห่ม
นี่ 2,500 นะครับ
ถวายให้กับพระศรีอริย
นี่หลวงปู่ภูอ๋อหลวงปู่ภูเพื่อนๆขออภัยบอกว่าหลวงปู่เผาไม่ใช่นะครับขออภัยนะครับ
เมตไตรองค์หลวงพ่อโต องค์ใหญ่
หลวง
เราก็
ปู่ภู
ร่วมบริจาคร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ
นี่ 1,000 เหรียญนี้โอ้สวยเหรียญนี้สวย นี่ก็ปี 21 นี่ก็สวย
ให้กับองค์หลวงพ่อโต กันได
หลวงปู่
้
ภูนะครับหลวงปู่ภู นี่เหรียญนี้ปี 2521 ทองคำแท้นะครับ ทองคำแท้ 9,000 เองเหรอ แล้วก็ หลวงพ่อโตปี 2521 นี้ก็ 2,500 นะครับ สมเด็จนี่ก็มีตั้งแต่ 549 นี่เป็นเศียรพระพรหม249 นี่รุ่นนี้300 340 เดี๋ยวดูพศหน่อยนะพศ 55พศ 55 นะ พระพรหมก็ 549 ปีเดียวกันนะปี 55 นี้สมเด็จ เป็นออกสีทองทองหน่อย 299 พศ 2552อ๋อ 2552 นี่นางพญานี่ 355 ปี 55 เหมือนกันนะเพื่อนๆตรงนี้น่าจะเป็นปี 55 ปีเดียวกันนะ นี่ ปี 55 เหมือนกัน นางพญานี่แล้วก็มีสมเด็จนี่ ราคาก็มีตั้งแต่ 500 อันนี้ 449 นะสมเด็จนางพญาแล้วแต่เนื้อ 249 ก็มีนี่ เนื้อนี้ 555 นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับเนี่ย รุ่นที่ผมพาเพื่อนๆมา ร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญนี้เท่าไหร่นี่ 5,000 หรือเปล่า นี่ครับ 5,000 หรือ 3,000 ดูไม่ชัด น่าจะเป็น3 หัว 3,000 นะครับ เหรียญนี้ 3,000 เหรอครับ
ใช่พี่เป็นเงินแท้ครับ
อ๋อเป็นเงินแท้นะครับนี่ 3,000 นะครับ เมื่อกี้บอกผิดเป็น5นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่
เป็นรุ่นใหม่อะไรเก็บไปดูได้ครับ
อ๋อเป็น เหรียญรุ่นใหม่ที่
เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าพิธีเนี่ย
อ๋อที่เข้าพิธีนะครับ
เพิ่งเข้าพิธี
เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับนี่ ตรงนี้คือใหม่ล่าสุดนะครับมี499 399นะครับ นี่ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับมีตั้งแต่ 2,500 2,000 นะครับก็มี เป็นเหรียญเจ้าสัวก็มีตั้งแต่ราคา499 259 299นะครับ ตู้ตรงนี้คือใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะไปอีกด้านหนึ่งนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับมีวัตถุมงคล อยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป อีกที่หนึ่งนะครับ
ผมบอกเลยว่า29ใช้เยอะพี่
อ๋อ นี่ตอนนี้ก็จะเช่าบูชาชุดละ 1,000นะครับ 1,000 มีทั้งหมด14พิมพ์ปี 2535
เอาง่ายเลยพี่มันได้กลับมาเอาข้าวมาเป็นบท งานพี่ King Power อีกพี่ สามงาน
ปี 2535 นะครับโอ้สวย
งานละกี่อันเนี่ยรู้ไหมเนี่ยเยอะ
นี่แหละครับ เอา2ชุด
Power King Power น่าจะ40-50 กล่องอ่ะใช้ โตพาด้วย
โอ้ ตังค์ก็ไม่ให้
โตโยมด้วย
เบิกวันที่พี่ผมเบิกมาแล้วค่ะเนี่ย
ครับผม ครับโอ้สวยครับ
ค่า
พี่จออยู่ใน
นี่แหละ
เออ
มีการทิชชู่อ่ะถ้าพี่เอาทิชชู่บอกมาผมเบิกได้
ใช่
ถ้าขอที่เต็มก็ซื้อเองถึงจะเบิกได้แต่ถ้าทิชชู่อ่ะกับไอติมได้มาต่างหาก
ของเราเนี่ยเราต้องออกเองนะมัน พวกไอ้เนี่ยลำไยไม่จ่ายเลย เราต้องจ่ายก่อน มันจะไปจมกัน ไม่ได้เยอะ
ชุดละ 1,000 นะครับปี 2535 นะครับ
เจ๊
ทั้งหมด
เราผูกผมไปรู้ป่ะ
14 พิมพ์นะครับ
ตัวร้อนๆ
ไปแบบบ้างเรียน แล้วแบบบ้างเรียน เฮ้ยลุงให้ฟ้าไว้เท่าไหร่
หวัดอีกแล้ว
นี่ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ สำหรับวัตถุมงคล ของทางวัดนะครับโอ้มันมีหลากหลายเลย
โอ้ย
มีหลากหลายเลย
เขาฝากไว้จ่ายตังค์แล้ว
เหรียญนี้สวย 2517 นะครับ นี้ 3,000 นะเพื่อนๆ แล้วก็มี ปี 2495 นี่ 4,000 สมเด็จนี่ ปี 2495 4,500 นะครับ นี่เหรียญ 2521 นี่ก็ 1,500 นะ นี่ถือว่าสมเด็จรุ่นนี้จะเก่านะครับ ก็มีราคาตั้งแต่ 4,500 2495 นะครับพ.ศ. 6,000 นะครับ แล้วก็มี สมเด็จนี่ ที่ระลึก 130 ปีนะครับปี 2540 น่าจะ 45 นะนี่ 3,500 นะครับ แล้วก็มี พระนี้ 5,500 นะครับก็เรียกอะไรพระยอดธงหรือเปล่า มีเยอะหลากหลายนะครับ รูปหล่อเหมือนนั้นก็ 1,000 แล้วก็ 3,000 ประเภทเหรียญนี่ก็มีตั้งแต่ปี 2512 นี่ก็ 1,500 นะ ปี 2515 นี่ก็สวยนะ 1,200 ปี 2525 นี่ก็ 1,200 นะครับ ปี 2500 นี่ก็ 1,000 นะครับ มีหลวงปู่ภูด้วยนะเพื่อนๆหลวงปู่ภูปี 14 เนื้อเงิน 3,000 เองนะ นี่ หลวงปู่ภูนี่ ก็มีเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับก็ 1,000 นะครับ ด้านบนเป็นเนื้อผงก็ 2,200 นะครับ นี่ครับชุดนี้ 1,500 นะคุ้มเลยนะครับ 2537 นะถ้ามองไม่ผิดนะเพื่อนๆ นี่ปีอะไรนี่ปี 2500 2521หรือเปล่า 3,500 นะครับแล้วก็ 3,999 นะครับ มีตะกรุดนี่ก็ 1,700 นะเพื่อนๆตะกรุดเป็นของ อะไรตะกรุดชินบัญชร พศ โอ้ตัวเล็กมากพศ บางทีผมก็มองไม่ชัดนะเพื่อนๆนี่ถ่ายให้ดูอยู่ ตะกรุดรุ่นนี้ก็สวยนะ 1,700 แล้วก็มี เขาเรียก พระอะไร มี 3,500 นะพศ คือพศ 59หรือเปล่า 3,500 แต่รุ่นนี้ 10,000 เลยนะ นี่รุ่นนี้ 10,000 ส่วนตู้นี้นะครับตู้นี้ 2550 51หรือเปล่า56 56 56ก็ถือว่า เก่าอยู่นะเก่าอยู่300เองนะเป็นเหรียญสมเด็จโตลงยานะครับ อันนี้น่าเช่าบูชาให้ผู้หญิงนะ เหรียญสวยอะ่ะ แล้วก็มีเหรียญนั้นก็300นะครับ ตรงโน้นเหรียญละ500อย่างนี้เหรียญละ800นะครับ2537นะครับ แต่ตั้งหน้ารถนี่400นะครับ ตั้งหน้ารถ นี่องค์ยืนนี่ก็400เหมือนกันนี่รุ่นนี้นะ ส่วนใหญ่มาหน่อยนั่นใหญ่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นั่นก็600นะนี่600เป็นหลวงพ่อโตนะครับ นี่เหมือนสแตมเลย999ก็มีตั้งแต่ละ 1,500 นะครับเพื่อนๆ 1,500 400อย่างนี้แหละครับ อันนี้ 2,500 นะครับ ปี 2538 นะครับรุ่นสร้างอาคารวิปัสสนากรรมฐานนะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ นี่ก็ปี 2516 นะครับพระปิดตานะเพื่อนๆเลี่ยมเรียบร้อยมีกล่องใส่สวยงามนี่ 2,000 นะครับ นี่ก็สมเด็จ เลี่ยมเรียบร้อยนะครับนี่300เองนะเพื่อนๆ300 500นะ ส่วนด้านนี้ก็จะมี ปี 2535 นะครับ ตรงนี้นี่ร้อยเดียวนะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยร้อยเดียวทั้งหมดเลยสมเด็จก็จะมีพิมพ์ฐานเหลี่ยมพิมพ์พระประธานพิมพ์ก้างปลา7ชั้น เนี่ยมันจะเหมือนกันตรงนี้ แต่แตกต่างตรงที่ว่าแต่ละพิมพ์จะไม่เหมือนกันพิมพ์แข้งซ้อนข้างอุ10ชั้น นี่ครับปี35นะครับ ส่วนปี37นี่รุ่นนี้ก็จะ300นะ นอกนั้นก็จะมี200ปี37นี่แบบนี้ก็300นี่แบบนี้300รุ่นนี้จะคล้ายๆกันมีตั้งแต่300มีพระร่วงนี้ก็300มีพระ2535นี่ก็500นะ นี่ จะแตกต่างที่ราคานิดหน่อยนะครับ รุ่นนี้ ได้ทั้งชุดเลยนะครับ 1,000 นะครับ14นะครับ14พิมพ์นะครับ นู่นครับเพื่อนๆรูปหล่อ รูปหล่อนี่มี9นิ้ว 8,500 นะครับแล้วก็สีดำๆนั่นนะสีดำๆเห็นไหมสีดำๆนั่น 5,000 นะ แล้วก็มีหมอชีวก นี่ องค์สีทองนั่น 8,500 9 นิ้ว ที่อยู่ในตู้นั้นนะ 2,999 นะครับ มีองค์เล็กๆก็มีนะครับมีตั้งแต่ 2,000 2,500 4,500 นะครับแล้วแต่ขนาดนะครับ ส่วนหลวงพ่อโตนี้ 4,000 นะที่ยืน สมเด็จ พุทธจารย์โตที่เป็นเรซินนะ700นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคล ของทางวัดอินนะครับที่ผมพาเพื่อนๆมาวันนี้ก็ หลักๆก็จะมีอยู่2จุดนะครับนี่จุดด้านนั้นก็มีวัตถุมงคลรุ่นใหม่ รุ่นเก่าหน่อยก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลของทางวัดเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้เช่าบูชา นี่ครับ2กล่องนะครับ กล่องละ1,000นี่ก็เป็นหลวงพ่อโตนะครับ รู้สึกว่าทางวัดจะมีพิธีนะเห็นบอกพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม วันนี้ไม่ได้พาชมรอบๆวัดนะครับเพราะว่าผมมาบ่อย วันนี้ก็ ตั้งใจมาเช่าวัตถุมงคล ให้ FC นะครับเข้าฝากเช่าบูชา สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ